สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งไทยและกับฝั่งลาวเนาะครับเนาะ และผู้อยู่ต่างประเทศทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทครัว พาเลาะครับ ก่อนอื่นก็ขอกำลังแรงใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นำในเด้อครับเด้อ มื้อนี้ พาเลาะนำป่านำดงล่ะครับมื้อนี้ สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาหาหน่อไม้ครับหน่อไม้ไร่ ไปเบิ่งสวนยางมาครับ ว่าจะไปกรีดยางเมื่อก่อนเฮากรีดยางมา ฝนตกครับกรีดบ่ได้ ตอนนี้ฟ้าฮ้องบึ้มๆอยู่กับบ่กล้ากรีดต้นมันแห้งแล้วล่ะ ฝนตกเมื่อวานต้นเปียกยามมื้อเช้า ตอนนี้ต้นแห้งละ ก็ยังบ่ฟ้าฮ้องครับ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแดดอยู่นี่ ก็เลยพากันลงมาหาหน่อไม้ครับ สิได้หรือบ่ได้เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะไปสิพาไปเบิ่งหาหน่อไม้ครับบาดนี้ นี่แหละครับปลามาหาหน่อไม้ หัวดอนปลายนานะครับหน่อไม้ไร่ มีหน่อไม้อันใหญ่ก็อยากกินอันหน่อน้อยนะครับบาดนี้
ธรรมชาติ
หาหน่อนางดิน ชุดหาหน่อไม้ก็จำเป็นครับนี่ บ่ได้มาหาหน่อไม้โดยตรง
โอ้ยดูเสียงเลยนะ มาขุดเลยนะ
เอามีดนี่บ่ได้บ่นี่
ได้
มีดยาวข่อยนี่
ได้
โอ้ยมันก็คือสิบ่นั่นล่ะ
ว่ากันที่ผู้คนเราตะบะ มา
เอา
จับอ่ะ แล้วเครื่องเงือบเครื่องเงือบ
ใส่ในถัง โอ้พอสิได้แกงอยู่ได้ล่ะครับนี่
มัน ไอ้นั่นมากินก่อนนะแค่ตัวเอียงมากิน
กระแต แต่ชอบหน่อไม้ โอ้คือหน่อน้อยๆสั้นๆเนี่ย
ฮะ
หน่อนางดินครับล่าง ก้อยก็แซ่บนะครับหน่อขาวๆสิ เอาต้มดีๆแล้วมาก้อยโอ้แซ่บ โอ้ยมาอีกแล้ว
ตัวกระเสือก็ทอด คนยังไม่ค่อยน่ารักเหรอ เก็บใส่มาแล้วบะ
ใส่มาแล้วใส่มาแล้ว
นี่เด้สนะ อีหยังวะ
มีดอนเดียวนี่แหละครับ ทุกมื้อนี่ แถวอื่นเขาเจ้า ทางเขาเจ้าไถเฮ็ด ปลูกยางหมดล่ะครับเหลือแต่ดอนนี่แหละครับ พอได้หาหน่อไม้ หาเห็ด นี่ครับ หน่อไม้สุดยอดเลย
ได้แล้วบะ
นี่แหละครับนี่ เอายาวๆเลยขาวๆเลย นอไลครับอันนี้นอไล ก่อนละนอสองนอครับสะสมกันไป เอา โอ้ยมีดข่อย ผิดที่ดินหมดแล้วเนาะ โอ้ยนี่ครับโอ้ หน่อไม้ไล ทางบ้านอีสานอยู่บ้านเขาเอื้นว่าหน่อไลดานครับอันนี้ เป็นว่าหน่อไลดานมันเป็น ต้มโอ้ ต้มกินกับแก้วแซ่บสุดยอดเลยครับนี่ เฮาสิก้อยก็ได้ มันแบบปองยาวๆหนออัน มีน่ะเพิ่นเอิ้นว่าหนอไลโจดครับ เอาหมุนไปเฮาหาอย่างเดียวของป่า ตายตาย หาเบิ่ง ก่อนละนอสองนอสามนอเขาก็ เก็บเรื่อยๆครับ โอ้ยหมุนไปน้ำก้นนี่แหละเอ้า โอ้จอมโพน
หมดกะหลาย
โพนปวก ก่อนนี่ก็ได้สอง แกงหน่อไม้ประชดผลกันนะกินแซ่บๆใส่ผักขา
ก่อนท่านนี้บ้าน
โอ้ย เอาออกมาเบิ่งบรรยากาศ ที่ทุ่งไฮ่ทุ่งนากันครับบัดนี้ โอ้ ข้าวเขาเจ้าก็กำลังเขียว เมฆ มีก้อนเดียวก็ตกครับ เมฆ ฟ้าฝนทุกมื้อนี่มันละบ่คือเก่า โอ้ ตั้งแต่กี้คันบ่อันมืดบ่หยังมันก็บ่มีฝนแล้วครับ ทุกมื้อนี่ตกมาบึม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  ไปอันละ แล้วก็ดีใจนำพวกผู้เขาเจ้าอัน โอ้ อันนี้บ่มีน้ำครับ กำลังงามข้าว นาโยนเด้ครับนี่ เจ้าโยนเอา มันก็คล้ายๆ กับนาดำเลยครับ เขาก็โยน มันสิ น่าสิง่ายกว่านาดำ นาดำนั้นเมื่อยครับ ปวดแอว เอาไปหาหน่อไม้ต่อครับบัดนี้ ครับ บัดนี้หาหน่อไม้กันต่อบัดนี้ โอ้ หกขนาด
มันคือบ่ฮู้กว่าแต่เก่าย่างลัดถึงเลย เอาง่ายอยู่แน่
ออกไปนี่บ่ได้บ่พี่นะ ออกไปหนทางพี่ไป นี่ นะครับ โอ้ มีหลายอยู่ครับ ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่
ใหญ่ๆ อวบ
หน่อนางดินครับ
อวบใหญ่ๆ คนหา
หน่อใหญ่ๆ อวบๆ อวบๆ ขาวๆ คือผู้หานี่แหละครับ
จะไปย่างไปให้ออกไปแค่ปกติหาเราไว้ตรงนั้นน่ะ
ครับ นี่แหละครับ ได้ส่ำนี้แหละครับ ไปหามามื้อนี้ แต่พอได้แกงอยู่เด้ครับ คันแม่นไปหาก็ได้ เฮาก็สิซ่อมแล้วบัดนี้ครับ ซ่อมแล้วก็ล้างไปแกงแล้วครับบาดนี้ จะหน่อขาวๆ อวบๆ เลยเว้ย สุดยอดเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ